สวัสดีครับลูกค้าวันนี้นะครับบอยจะมารีวิวสามร้อยหกสิบองศาให้สำหรับลูกค้านะฮะที่ดูรถไม่เป็นนะหรือว่าลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดนะครับหรือลูกค้าที่ไม่ได้มาดูรถที่ร้านนะครับว่ารถคันนี้สวยไหมเดิมไหมแล้วมีออปชั่นอะไรบ้างนะครับลูกค้าเดี๋ยวเราพาไปดูรถกันครับคันนี้รหัสของเขาคือ เอ็ม บี หนึ่งสามสองแปด นะครับลูกค้า Isuzu D-Max นะครับ Space Cab Highlander หนึ่งจุดเก้า แอล ดี เอ เกียร์ออโต้นะครับคันนี้มาด้วยตัวสีบรอนซ์เงินสวยๆแบบนี้เลยนะฮะเลขไมล์เพียงแค่ สองหมื่นเจ็ดพัน โลนะฮะปี ยี่สิบสองจุดยี่สิบสอง ถือว่าใหม่มากๆเลยลูกค้าตัวรถนะฮะไฟหน้านะฮะเป็น bi-beam แอล อี ดี เรียบร้อยแล้วนะฮะมีไฟเลี้ยวไฟตัดหมอกสวยๆแบบนี้ให้แล้วก็กระจังหน้านะเป็นตัว minor change แล้วนะฮะมีโครเมียมติดตรงปลายตรงนี้สวยๆให้นะครับโอเคมาเดี๋ยวเรามาดูต่อตัวนี้นะฮะทะเบียนเนี่ยเดี๋ยวเราเปลี่ยนเป็นกรุงเทพให้นะครับลูกค้าป่ะ บอพามาดูห้องเครื่องหน่อยว่าห้องเครื่องเป็นยังไงบ้างลูกค้ารถคันนี้นะมาด้วยเครื่อง พันเก้าร้อย นะครับหนึ่งร้อยห้าสิบแรงม้านะฮะลูกค้าฝากระโปรงน็อตน็อตไม่มีขยับนะฮะแก้มหน้าแก้มซ้ายแก้มขวาเนี่ยฮะสวยๆแบบนี้เลยคานเคินนะฮะรูกลมกิ๊กเลยนะครับลูกค้า ลูกค้ามาดูต่อนี่ฮะเพลทเนี่ยคือถ้าเกิดว่าเป็นรถอีซูซุนะเพลทมันจะต้องหมุดมันจะต้องสั้นนะครับเพลทจะสวยๆแบบนี้นะฮะไม่มีย่นไม่มีแบบเปิดนะฮะเพลทมันจะเรียบแบบนี้เลยลูกค้าดูแก้มครับน็อตแก้มจะสวยๆแบบนี้เห็นไหมโอเคนะครับเดี๋ยวบอกให้ดูเสียงเครื่องว่ารถเป็นยังไงบ้าง นี่ฮะลูกค้า บอยรับประกันเรื่องของเลขไมล์นะแล้วบอยก็รับประกันนะครับเครื่องเนี่ยสองปี สองหมื่น โลทั่วประเทศไทยซ่อมศูนย์ณบ้านท่านได้เลยนะฮะเรามาดูต่อสีบรอนซ์เงินสวยๆแบบนี้นะฮะแล้วก็ล้อนะครับล้อได้มาขอบสิบเจ็ดแบบนี้นะครับเป็นสีบรอนซ์เงินแบบนี้นะครับ ยางนะได้เป็นยางปียี่สิบสองนะขนเขินเนี่ยดอกเดิกเนี่ยยังแน่นยังหนึบอยู่เลยนะโอเคมาเรามาดูต่อครับลูกค้าตัวนี้เป็นสัญลักษณ์ Highlander นะฮะตัวยกสูงมานะครับแล้วก็ในส่วนของตัวกระจกมองข้างมาพร้อมไฟเลี้ยวแบบนี้แล้วนะครับ เรามาดูต่อลูกค้าคันนี้มีกันสาดข้างมาให้ด้วยนะโอเคนะฮะแล้วก็บันไดข้างสวยๆแบบนี้นะครับมาเรามาดูต่อลูกค้า ข้างในคันนี้มีตัวในส่วนของตัว auto start auto stop ให้นะฮะตัวรถเนี่ยเป็นเกียร์ออโต้นะครับคันนี้มาอยู่ที่ สองหมื่นเจ็ดพัน โลมีปุ่ม multifunction ลงพวงมาลัยมาให้นะครับแล้วก็มีหน้าจอเป็น touch screen มาให้นะครับส่วนแอร์เนี่ยเป็นแอร์หมุนนะส่วนตัวปรับ เอ ซี อะไรก็มาครบอยู่แล้วนะครับ เราจะพามาดูว่ารถคันนี้สวยไหมนะลูกค้ามาดูนี่ ปึ๊บนี่ฮะ ลูกค้าดูเห็นไหม เม็ดอาร์คมันจะเรียงสวยแบบนี้ตอนหุ่นยนต์มันยิงอ่ะมันยิงปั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 งนะครับโอเค cab ครับน็อตเน็ตเนี่ยจะเดิมแบบนี้ลูกค้าโอเคจะสวยๆแบบนี้ภายในเนี่ยกิ๊บกิ๊บเลยนะเดี๋ยวบอยนั่ง cab ให้ดู อึ๊บ ลำนิดนึง จริงๆมันก็ไม่ได้เป็นรถที่ออกแบบมาให้คนนั่งนะแต่ประเทศไทยเราก็ถือว่าเป็นสมประโยชน์เอานะครับเรามาดูต่อลูกค้านี่ถ้ารถสวยๆนี่ลูกค้าดูนี่ฮะพามาดูลูกค้ามาดูนี่ซีลตรงนี้เห็นไหม มันจะสวยแบบนี้นะฮะถ้าตรงไหนไม่ถ้าเกิดลูกค้าไปดูแล้วไม่มีซีลแบบนี้แปลว่ารถมันแกะ กระบะมานะโอเคเรามาดูต่อครับ ตัวนี้นะฮะในส่วนตัวไฟท้ายนะครับเป็น แอล อี ดี สวยๆแบบนี้เลยนะครับตัวนี้เป็น ดี ดี ไอ นะครับแล้วก็มีกล้องมองหลังให้เรียบร้อยเป็นโครเมียมสวยๆแบบนี้ นะครับแล้วก็อย่างที่บอกครับ pan ช่วงล่างให้ลูกค้าดูหน่อย pan ให้ลูกค้าดูว่าช่วงล่างเราสะอาดเราสวยไหมนี่เป็นไงฮะลูกค้าโอเคอ่ะเรามาดูต่อครับ ลูกค้าดูนี่ เม็ดองเม็ดอาร์คสวยๆแบบนี้เห็นไหม ลอนกระบะนี่ฮะบ่งบอกถึงว่าเฮ้ยรถเป็นไง ไม่เคยใช้หนักโอเคนะครับ เรามาดูต่อครับลูกค้า เดี๋ยวบอยเปิดฝั่งนี้ดูด้วยว่ารถเป็นยังไงบ้างลูกค้าน็อตเนิร์ดไม่มีขยับเลยนะโอเคเปิดให้ดูทั้งสองฝั่งเลยหลังจากนี้ไป นี่ลูกค้าเห็นไหมสวยๆกิ๊บๆแบบนี้ครับมีทุกคันบอยมีใบรับประกันมีใบการันตีมีใบคุณภาพให้โอเคนะครับอย่างที่บอกไปรถคันนี้ผ่านการตรวจมาแล้วเรียบร้อยนะฮะอันนี้เป็นอีกบริษัทหนึ่งนะเดี๋ยวกลัวลูกค้าจะมองเฮ้ยบอยไปฮั้วกับกูอินสเปคชั่นไหมบอยไปฮั้วกับวันทูคาไหมบอยฮั้วแกเปิลไหมนี่มาอีกบริษัทหนึ่งครับบริษัทชิค โอเคนี่เขาตรวจให้บอยเรียบร้อยแล้วนะครับรถของเรานะ โอนเป็นชื่อบริษัทบอยตกคุ้มหมดแล้วโอเคนะครับ คันนี้ถ้าลูกค้าคนไหนสนใจก็ ใช้เงินออกรถเก้าสิบเก้าบาทนะครับฟรีทุกอย่างนะค่าจัดค่าโอนค่าดำเนินการให้นะครับแล้วก็ยังไม่พอนะโปรโมชั่นเดือนนี้ฟรีค่าประกันภัยให้ด้วยนะหรือถ้าเกิดลูกค้าอยากได้แม็กลูกค้าอยากได้ roll bar แจ้งเรามาเดี๋ยวเราจัดการให้นะครับใครสนใจโทรมาที่เบอร์ ศูนย์ หก สาม สี่ เจ็ด สี่ สอง สอง แปด แปด หรือ add ไลน์ ไอ ดี ไปที่ แอท ไซน์ บี โอ วาย ดอท เอ็ม บี นะครับอย่าช้านะบอยอย่างที่บอกไปคันนี้จัดโปรโมชั่นให้พิเศษจุกๆไปเลยครับลูกค้าสวัสดีครับ